สวัสดีครับ Life and Living Stylist คลิปนี้จะพามาดูบ้านที่ว่าออกแบบไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สร้างเสร็จย้ายเข้าอยู่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็เป็นเวลา สาม ปีแล้วนะครับ เราเลยจะมาเยี่ยมเจ้าของบ้านครับว่าตอนที่ย้ายเข้าอยู่แล้วเป็นเวลา สาม ปีเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
โอ้
เชิญค่ะ
โอ
เป็นยังไง ไม่ได้มานานเลย
้ สบายดีคร
ครั
บั
บ
ดีใจ
ไม่ได้เป็นยังไงบ้านเปลี่ยนไปบ้างไหม จากครั้งสุดท้ายที่ที่มา
ไม่เปลี่ยนยังสวยเหมือนเดิมเลย
หรอ ขอบคุณครับ
สวยทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็สวยทั้งบ้าน
อ๋อขอบคุณค่ะ <chuckles> อันนี้ต้นไม้นี่เพิ่งลงมาใหม่นะ
<laughs> ฮะ
อืม ครั้งที่แล้วที่วาวมายังเป็นมั่งมีอยู่เลยเออ
เออจริงด้วยครับ
ใช่ แต่ตายไปเสียดายมาก แล้วพี่ก็หาอยู่นานมากเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็น เราอยากได้ต้นที่เป็นแบบเหมือนต้นประธานอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมตายอะครับ
เพราะว่าแมลงมันเจาะ
อ๋อเหรอ
แมลงเจาะแล้วเราก็แบบ เราก็เราก็ดูถือว่าดูแลมันดีมาก แล้วก็ยังงงไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ตอนนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้นหมากเม่า
หมักเม่า
ค่ะ
ที่มันมีแบบเป็นกิ่งกิ่งสวยๆเลยใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่เขาจะโชว์ฟอร์ม ใช่ใบเขาจะไม่เยอะเหมือนมั่งมี มันไม่ได้ร่มรื่นขนาดนั้น
โอ้แต่แบบ
แต่แบบเราเอาแบบเออเอาฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนบ้างเราเคยมีไม้ใบแล้ว
แต่นี่ต้นใหญ่มากเลยครับ
ใช่เพราะตอนที่ไปดูที่สวนมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้พอมาลงที่บ้านนี่แบบโอ้ใหญ่กว่าชาวบ้านก็เลยสูงมาก
เออเออ ที่พี่บอกว่าลงลงช่วงสองสามเดือนที่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็หน้าฝนมากๆมันก็เลยโตเร็วมากๆใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะโชคดีใช่ใช่นี่นี่ฟูเร็วมากเพิ่งลงได้แค่สองเดือน
<laughs>
ค่ะ
เทวดาเลี้ยงให้เรา
ใช่ ค่ะ
โชคดีมากเลย
ค่ะแล้วเมื่อก่อนตอนเนี้ยก็ตรงนี้ก็เป็นหญ้าจำได้ปะตอนที่วาวมา
เออจริงด้วย
เออเป็นหญ้าแล้วเราก็แบบ มันดูแลรักษายากแล้วบวกกับเลี้ยงหมาเออมันก็จะแบบ
เออ
มันก็จะไม่เขาก็จะขุดจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเปลี่ยน
จำจำได้ว่าพี่ฝนแบบไลน์มาถามว่าแบบจะเปลี่ยนเป็นอะไรดี
อืม
แล้วก็แบบมีให้เลือกหลายอย่างมาก
อืม ใช่ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ยสวยสุดเลยครับ
ใช่ใช่เพราะว่าก็ดู reference เยอะ
ชื่นชม
ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เออ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีใครไม่ได้มีใคร ออกแบบนะก็คิดกันเองอะไรเอง
เออเออแต่ว่า detail ดีมากเลยนะครับ มันมีแบบเนี่ยมีขอบมีการเปลี่ยนระดับอย่างเงี้ย
ค่ะ เออใช
เฮ้ย
่
ดีอ่ะ
ใช่จากสนามหญ้าแบบเรียบๆอะเนาะอ่า
ชื่นชมเป็นเจ้าของบ้านที่แบบ
ค่ะขอบคุณ
ดูแลบ้านต่อจากต่อจากการออกแบบได้แบบเป็นเราเป็นทีมที่ดีครับ
<chuckles> ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยว
ประทับใจ ร่มรื่นมากเลย
เดี๋ยวพาพี่พาไปดูตรงอื่นเพราะว่านี่ก็ทำทำสวนใหม่
เอออยากดูอยากดูไปดูกันครับ
โอเคครับโอเคค่ะ
บ้านหลังนี้ออกแบบตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ บนเนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางวา กลางเมืองเลยครับ เป็น location ที่เจ้าของบ้านน่ะอยากจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอาศัยเรื่องการเข้าเมืองสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เราออกแบบเป็นบ้าน สอง ชั้น มี สอง ห้องนอนนะครับ ข้างบนจะเป็นห้อง master ข้างล่างเนี่ยจะเป็นห้องนอนสำหรับคุณแม่ครับ ออกแบบไว้ให้อยู่ใกล้ๆสวนเลย โจทย์สำคัญของบ้านคือรอบๆที่ดินนะครับ มันจะเป็นชุมชนที่มีความพลุกพล่านแล้วก็มีอพาร์ตเมนต์สูงๆครับ รอบตัวเลยทั้งด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้าครับ ทำยังไงให้บ้านเนี่ยยังมีความสะดวกสบายเป็นส่วนตัว ก็เลยออกแบบให้ตัวอาคารนะครับ อยู่ตรงกลางที่ดินเลย แล้วก็ให้มีสวนรอบๆ ซึ่งตัวที่เป็นสวนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยคอยบังวิวที่ไม่สวยงาม แล้วก็ทำให้ผู้ที่อยู่ในบ้านนะครับ มองเห็นความเป็นสวนสีเขียวที่ร่มรื่นในบ้านด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูสวนหลังบ้านตรงห้องคุณแม่ค่ะ
โหร่มรื่นมาก วันนี้อากาศดีจังเลยครับ
เนาะ
ว้าว
เราก็ตั้งใจปลูกให้มันบังฝั่งนู้นด้วยอะค่ะเนี่ยต้นใหญ่
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวก็เน้นดูแลรักษาง่าย
จำได้ว่าที่บอกว่าไม่อยากให้เป็นสนามหญ้าเยอะมันดูแล่ยาก
ๆใช มันดูแลยาก มันดูแลยากเพราะหญ้าต้องพึ่งแดด แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเออเราเราเราตั้งใจเลยว่าฝั่งเนี้ยยังไงก็ก็ไม่ปูหญ้าเพราะว่าแดดอาจจะไม่ถึง
อืม
ไม่น่าจะรอดค่ะ
อืม อันเนี้ยเป็นกระเบื้องที่อยู่ในแบบเนาะ แต่ว่าทางเดินต่างๆเนี่ยก็คือพี่ฝนออกแบบเองดูแลเอง
ตัวเนี้ยใช่ อย่าใช้คำว่าออกแบบเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว
<laughs>
แทบจะไม่ได้ออกเลยเลยแบบคิดมาทีละอย่างสองอย่างแล้วก็มีการแบบแก้ไขมาเรื่อยๆรื้อมั่งอะไรมั่งทางเดินนี่ก็ก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกแบบนึง
ก็ เออ อ่า
เดินไม่สะดวกอ่ะก็รื้อเป็นอีกแบบเป็นอีกแบบนึงให้ให้เดินสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็จะเห็นแบบส่วนผสมของหินของอิฐบล็อก แล้วก็คุมโทนคุมสีเอาไว้เนาะให้เข้ากับรั้ว
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อที่ไม่มีไม้ดอกเลยเพราะว่า
เออ
เออ <chuckles> เพราะว่าเคยบอกว่าเออใช่ใช่ที่ไม่มีไม้ดอกเลยเพราะว่าไม้ดอกดูแลยากในเรื่องของแบบคือเขาต้องการแสงถ้าถ้าแสงแดดไม่พอ
ที่เราตกลงกัน มีต้องแสงเออ
ถ้าแสงแดดไม่พอเนี่ยก็จะไม่มีดอกอยู่แล้วเราก็เลยแบบ
ก็จะใช่เลยเห็นเลยว่าเป็นไม้ใบสวยๆเต็มเลยแล้วก็คุมโทนเขียวๆเข้ากับเฉดสีเทาของเรา
ใช่ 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 ใช่ครับใช่แล้วก็ เออมีคนถามเหมือนกันว่าแบบเออแบบค่าจัดสวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยตอบไม่ได้เลย
อืม เพราะว่าค่อยๆ
เพราะว่ามันค่อยๆทำค่อยๆเติมขึ้นมาใช่พวกช่วงเนี่ยสามสี่ปีที่อยู่มาเนี้ยก็มีการแบบเอานั่นออกเอานี่เติมอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ดับแบบทำทีเดียวจบเงี้ยค่ะ
ค่อยๆเติมขึ้นมา อืม อย่างที่บอกทุกคนน่ะคือเราออกแบบบ้านก็จริงแต่ว่าบรรยากาศของบ้านของสวนเนี่ยก็ต้องพึ่งพาเจ้าของบ้านแหละที่เราเป็นทีมเวิร์กกันอย่างดี
อืม ใช่ ค่ะแต่ก็แอบมีลงต้นไม้ตามตามตามแบบที่
อืม เออเออ ตามมุมต่างๆเนาะ
ที่ที่วาวลงด้วยนะเออที่วาวออกแบบเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อิงตามนั้นเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีความรู้เลยเรื่องสวนเรื่องอะไรต้นไม้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีความรู้เลยค่อยๆมาเรียนรู้เอาจากความแบบความที่เรารักบ้านเราอยากให้บ้านเราแบบร่มรื่นอยากให้มีต้นไม้ตอนแรกก็แบบเอาต้นหลักๆไม่กี่ต้นนะคะแต่ว่า
ใช่ ใช่เลยใช่ อืม เออ
พอมาอยู่แล้วมันเดี๋ยวมาเติมตรงนั้นเดี๋ยวมาเติมตรงนี้มันก็ค่อยๆมาเองไม่ได้ทำทีเดียวจบ
แล้วพอพอผ่านมาไม่กี่ปีต้นไม้โตหมดเลยนี่แหละครับก็เลยมาเยี่ยมตอนนี้แหละครับ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าดูดูช่วงเมื่อสัก ก่อนหน้านี้ที่วาวมาไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขียวไม่ได้เต็มขนาดนี้
ช่วงแรกๆเนาะ เออ
ค่ะ
มีเจ้าของบ้านหลายคนก็จะถามว่าว่าเวลาออกแบบแล้วก็เห็นวิวเพื่อนบ้านที่ไม่สวยงามนะครับจะทำยังไงบ้างทำระแนงบังไปเลยไหมบอกก็ว่าจริงๆแล้วมันตกแต่งผนังรั้วของเราให้สวยงามแล้วก็ปลูกต้นไม้ริมรั้วที่สำคัญคือถ้าเห็นจุดที่ไม่สวยอะครับเช่นแบบเห็นเครื่องแอร์ท่อแอร์ของเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเราก็ปลูกเป็นต้นไม้สูงครับแล้วก็ให้เขาบังเป็นจุดๆไปเจ้าของบ้านก็สามารถมองเห็นวิวต้นไม้ของบ้านเราสวยงามไปด้วยครับอย่างมุมนี้นะครับหน้าบ้านก็จะออกแบบให้เป็นห้องเก็บขยะครับก็จะเห็นว่าจะมีประตูเหล็กบานเล็กเนาะที่กันไฟด้วยแล้วก็เชื่อมต่อกับการเป็นห้องขยะซึ่งสามารถเปิดเอาขยะไปทิ้งจากข้างนอกบ้านได้ด้วยครับ
อืม
แล้วก็ตอนที่ทุกครั้งที่พี่ฝนน่ะโพสต์รูปในในโซเชียลอะครับก็จะมีหลายๆคนเข้ามาถามเยอะมากเลยอะมีอะไรอยากจะฝากบอกทุกๆคนที่มาถามคำถามไว้ไหมครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องรู้ความต้องการของตัวเองอะนะคะว่าเราชอบแบบไหนเราชอบสไตล์แบบไหน
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือหาสถาปนิกแล้วมันก็ต้องอาศัยทีมเวิร์กด้วยนะคะมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เฉพาะแบบเจ้าของบ้านมันมีทั้งสถาปนิกมันมีทั้งทีมก่อสร้าง
ครับ ครับผม
นะคะ พอเราเข้าใจวัตถุประสงค์เราเข้าใจเรารู้ความต้องการของเราเรารู้ภาพรวมอย่างในเอ่อเรื่องตกแต่งภายในเรื่อง interior เรื่องสวนอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆเติมเข้ามา
อาใช่
ค่ะ
ก็ให้เห็นเป็นแบบภาพรวมสุดท้ายเป็นภาพเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เป็นความชอบของเจ้าของบ้านที่แท้จริงเลยอืม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราทำงานร่วมกันครับเป็นทีมเวิร์ก
ใช่ค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ค่ะขอบคุณวาวเช่นกันนะคะค่ะ
ครับผม ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็คอยดูกันว่าคลิปหน้าจะพาไปดูโปรเจกต์อะไรนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
นี่ค่ะวาวพี่มีอะไรจะให้ด
เฮ้ย ยังอูยู่เหรอครับ เหลืองไหมอ่ะ
ครับ นิดนึง
เฮ้ย นี่กี่ปีแล้วนะ สี่ สี่ห้าปีแล้วว่า
โนต้องบวกไปอีกพี่ว่าห้าปีมีห้าปี
<laughs>
เหมือนเลยเนาะมัน แบบพอส่องไปแล้วอุ้ยเหมือนในแบบเป๊ะทุกอย่างเลยเลยองค์ layout เหมือนทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ